สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้ะ เบิ่งทางใต้ค่ะเพิ่นมีงาน พลุนานาชาติค่ะ เป็น Fire International เนาะค่ะ เบิ่งคนทางใต้หลายคักพี่น้องจ้ะมารอถามหา มารอท่าชมไอ้พลุนานาชาติค่ะ ส่วนนี้ก็คนหน้าหาดเนาะจ้ะ งาม ส่วนเรือจุดพลุเพิ่งคาดการณ์ว่าน่าสิเป็นทางพู้น น่าจะเป็นทางพู้น ตรงเรือนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเรือลำนี้ค่ะ แต่คนหลายคักค่ะพี่น้องจ้ะ คุณก็รอชมอยู่จ้ะ มารอติดตามชมค่ะ นี่ก็ประมาณ จะประมาณทุ่มครึ่งเพิ่นเพิ่นเพิ่นเริ่มเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ คนเต็มหน้าหาดเลยค่ะ นี่แถวเขตพัทยากลางเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ มารอชมกับบึงได้จ้า ข้างล่างนะเพิ่นก็จะมีร้านค้าพี่น้องจ้ะ คนเดินช้อปปิ้งเต็มเลยค่ะ ทีแรกว่าจะลงไปข้างล่างนะคะ พากันไปนั่งเบิ่งแต่คงสิบ่มีที่นั่งแล้วค่ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งเอาโลดค่ะ คนหลายคักว่ามันหมู่กดหมู่หมู่มดหมู่ปลวกค่ะพี่น้องจ้ะ
คนนี่อย่างเยอะจ้ะที่มาเดินแถวหน้าหาดกันค่ะ ที่มารอชม พลุกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้า
ลมก็เย็นส่วยส่วยอยู่ค่ะ ลมวีวี พู้นน่ะคน เบิ่งเอาโลดพี่น้อง สุดลูกหูลูกตา คนเยอะจริงๆจ้า
ไป หวึ่งจะพาไปเดินชมที่แถวหน้างานจ้ะกันจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งเอาโลดคนมากหน้าหลายตาค่ะ นักท่องเที่ยวมาจากไหนไม่รู้ค่ะ เต็มเลยค่ะ และถนนแถวหน้าหาดนี่ ทาง เจ้าหน้าที่เพิ่น เพิ่นก็ปิดค่ะ ปิดตั้งแต่หาดพัทยาเหนือเนาะค่ะ จนถึงเขตพัทยาใต้ค่ะ เพื่อความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาชมงานพลุนานาชาติกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งเอาหลายคักอีหลีค่ะ แถวนี้ ตั้งแต่ก่อนที่ยังบ่มีงานก็ถือว่านักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่แล้วค่ะ พอมาเปิดงานพลุนี่ก็จะเยอะกว่าเป็นพิเศษค่ะ ทั้งคนไทยทั้งต่างชาติค่ะพี่น้องจ๋า เขามาเดินรับชมงานพลุกันค่ะ หวึ่งก็พาลงมาเลาะชมเบิ่งค่ะ ว่าความแตกต่างจากด้านบนกับด้านล่างนี่มันจะต่างกันจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ย่างไหล่ชนไหล่ค่ะ จักไผเป็นไผแหน่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มากับครอบครัวนี่คือห่างกันบ่ได้ค่ะ
ในปีนี้
ถ้าห่างกันเป็นต้องหลงค่ะ
เป็นการ รำลึกถึง
มีหลงแน่นอนล่ะค่ะ หวึ่งว่า
พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ตอนนี้ท่านนายกเมืองพัทยากำลังกล่าวเปิดงานค่ะ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยนะครับแล้วก็เป็น
แล้วก็ร่วมไว้อาลัย
การน้อมแสดงความอาลัยของพี่น้องประชาชน
ของพระพันปีหลวงเนาะค่ะ
ทุกคนนะครับใน
ที่เพิ่น
เทศกาลพลุนานาชาติเมืองพัทยาของเราในครั้งนี้ด้วย
ได้ สิ้นพระชนม์ไป เมื่อไม่นานนี้ค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเราได้ร่วมกับเมืองพัทยาและจังหวัดชลบุรีตลอดจนภาคีเครือข่ายการท่องเที่ยวนะครับได้จัดกิจกรรมร่วมกันเพื่อเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวของพัทยาและของจังหวัดชลบุรี
และก่อนที่จะจุดพลุกันค่ะ
เทศกาลพลุนานาชาติเมือง
ตอนนี้งานจุดพลุนานาชาติก็เริ่มแล้วค่ะ เป็นของไทยแล้วก็ของมาเลเซียค่ะ จะเป็นการจุด จุดพลุร่วมไว้อาลัยค่ะ พี่น้องจ๊ะ มาติดตามรับชมกันได้เลยจ้าพี่น้องจ๊ะ ว่ามันสิงามขนาดไหนเนาะจ้าพี่น้องจ๊ะ ไปชมกันเลยจ้า
งดงาม ดุจดังดอกไม้ สดใสชื่นใจเมื่อยามได้ยน งามกิริยา ทุกเวลาทุกแห่งหน จิตใจ อ่อนโยนของแม่ช่างงดงาม มั่นคง ดุจดังภูผา ปะทะลมแรงหยุดพายุให้บางเบา แม่คอยป้องกันให้เรื่องร้ายบรรเทา ดุจดังขุนเขา ป้องเมืองให้พ้น ภัย จะยากเย็นเพียงใด ไม่เคยท้อถอย จะเนิ่นนานเพียงใด ไม่เคยเปลี่ยนใจ สิ่งเดียวที่แม่ยืนยัน คือความรักอันยิ่งใหญ่ รักที่แม่มีให้กับแผ่นดินของเรา แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน สองแขนโอบกอดทั้งแผ่นดิน ด้วยกายและใจที่ทุ่มเท และด้วยรัก แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน
I try, the flame kindled in my heart keeps burning high. Though time has the power to quell, it really cannot dispel the magic touch of your hand, so gentle and mild. When night's curtain starts to fall and light fades away, my thoughts fly back to that day. You were so near, this song will never, never end, and time Cannot suspend. You'll be ever and ever still on my mind. I can't get you off my mind. However I try, the flame kindled in my heart keeps burning high. Though time has the power to quell, it really cannot dispel the magic touch of your hand, so gentle and mild. When night's curtain starts to fall and the light fades away, my thoughts fly back to that day. You were so near, this song will never, never end. And time we cannot suspend. You'll be ever and ever still on my mind. You'll be ever and ever still on my mind.
สุดสะเทือนหัวใจไทยทั้งพ้อง เมื่อแม่ของแผ่นดินดับสิ้นสูญ สิ้นร่มโพร่มไทรแห่งนคร เหล่าพสกนิกรทั่วลาภาเสียใจ ทรงสมบรมนาถคู่บารมี เคียงชีวีร่วมสร้างทุกสิ่งใหม่ พระราชาราชินีแห่งหัวใจ คู่บุญไทย รวมหล่อเลี้ยงแผ่นดินทอง ถ้าในหลวงเป็นน้ำฉันจะเป็นป่า คำของแม่หลวงฟ้าจะรึกกลางใจ พอ ทรงหล่อเลี้ยงไทยด้วยรักมั่นครอง พระทรงเป็นรอยยิ้มของพระราชา สิบสามตุลาพระบัญชรว่างไร้เงาบดินทร์ พระศกลังน้ำตารินทุกถนน ยี่สิบสี่ตุลาปีนี้เฝ้ามองฟ้าด้วยใจปวดร้าวปนทรงเสด็จหลีกฟ้าสู่สวรรคาลัย
หลังจากชม พลุ วิวด้านล่างแล้วก็มาวิมามาชมวิวด้านบนกันเนาะพี่น้องจ้า ว่ามันสิงดงามขนาดไหนเนาะจ้าพี่น้องจ้ามา มาชมกันจ้า ที่มาร่วมจุดพลุใน มื้อนี้ก็น่าจะเป็นไทย มาเลเซีย แล้วก็เยอรมัน ฟินแลนด์ แล้วก็ฟิลิปปินส์ แล้วก็อังกฤษเนาะค่ะ ที่มาร่วมจุดพลุร่วมไว้อาลัยในมื้อนี้ค่ะ รวมทั้งหมดก็น่าจะ มีประมาณ หก ประเทศเนาะค่ะที่เพิ่น มาจุดให้ได้รับชมกันค่ะ เป็น เป็นการจุดพลุที่สวยงาม มากๆค่ะพี่น้องจ๋า แต่ในความเป็นจริงเวิ้งก็อยากจะไปถ่ายอยู่ล่ะค่ะแถวหน้าหาดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า มาให้ได้รับชม และ กล้องเวิ้งก็น่าจะบ่ค่อยดีค่ะ สีก็บ่ค่อยสวยปานใดจ้าพี่น้องจ๋า ยังไงเวิ้งก็ขอ ฝากพี่น้องติดตาม บ้านน้อยๆของเวิ้ง Banna Channel กันแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า แล้วเวิ้งก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์แล้วก็ทุกแชร์เด้อจ้า เวิ้งขอฝากด้วยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ฝากด้วยนะคะ ฝาก Subscribe ด้วยค่ะ ก็ ดูพลุไป ยาวๆไปเลยจ้าพี่น้องจ๋าขอบคุณค่ะ
ไม่ได้มานะ